ธนพัฒน์รับบอลแรกมาบุญยฤทธิ์ให้นภาเดชทุบจุกๆไปเลย วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยมีลุ้นอันดับโลกพุ่งสูงถึง 10 อันดับ ปืนใหญ่ในทีมเราตอนนี้น่าจะเป็นคนที่ตบแรงที่สุดของทีมชาติไทยแล้วนะครับ สำหรับบีหลังตัวเก่งตัวโหดอย่างเจ้าฮัมนภาเดชพินิจดี เจ้าของความสูง 194 เซนติเมตรอายุเพียง 21 ปี และการกลับมาเล่นบอลสั้นของบาเรนธนทัศน์ถือว่าทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบทั้งตบและเสิร์ฟ โดยแมตช์ล่าสุดนะครับที่ไทยเอาชนะอุซเบกิสถานไปได้ขาดลอย 3-0 เซต 25-17 25-20 และ 25-16 ทีมชาติไทยดูเป็นระบบมากขึ้นการเสิร์ฟที่ดูเด็ดขาดมากแต่ละคนเสิร์ฟดีขึ้นอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างแต่ก็เอชไปหลายลูกเหมือนกัน สำหรับนภาเดชแมตช์นี้เรียกได้ว่าทุบหนักทุบโหดจริงๆโดยเฉพาะบอลสูตรไร้บล็อก ภาษาวอลเลย์บอลเรียกว่าตีเป็นวอร์มและบอล3 เมตรที่หนักหน่วงจริงๆลอยมาตบชนิดอุซเบกิสถานหมดโอกาสรับเลยนะครับเพราะบอลแรงจริงๆโค้ชปาร์คกีวอนจากเคร่งขรึมวันนี้แกยกนิ้วโป้งให้ตั้งหลายครั้งกี่ครั้งผมก็นับไม่ได้ ปกติแล้วแกจะไม่ค่อยยิ้มทำหน้าดุตลอดแต่วันนี้ดูโค้ชมีรอยยิ้มเพราะทีมชาติไทยเราเล่นได้ดีจริงๆนะครับเล่นดีทุกคนไม่ว่าจะเป็นหัวเสาบอลเร็วตัวเซตหรือลิเบโรทุกคนต่างทำหน้าที่ตัวเองได้ดีมาก การกลับมาเล่นบอลสั้นอีกครั้งของบาเรนธนทัศน์ที่รายการนี้ยามีนกฤษดานินสวัยไม่ได้มาแข่งโค้ชก็เลยมีการสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งของธนทัศน์จากบีหลังมาเล่นบอลสั้นซึ่งเจ้าตัวก็เคยเล่นตอนสมัยมัธยมและตอนเล่นลีกแรกๆก่อนจะปรับตัวเองมาเป็นบีหลังซึ่งก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีทีเดียวเลยนะครับนอกจากบอลรุกที่เฉียบคมแล้วบอลเสิร์ฟก็ถือว่าเสิร์ฟได้ดีเสิร์ฟหนักกดดันคู่ต่อสู้ได้ดีสำหรับแมตช์ต่อไปรอบที่ 2 ไทยจะพบกับกาตาร์อันดับที่ 19 ของโลก ซึ่งถ้าไทยชนะนะครับจะเป็นการล้างตาที่เราแพ้เขาในรายการล่าสุดนั่นก็คือ fivb Challenge ครับ แมตช์นั้นเราขาดอนุชซึ่งบาดเจ็บไปแต่แมตช์นี้อนุชกลับมาแล้ว น่าสนใจว่าทีมไทยเราจะสามารถล้างตากับกาตาร์ได้ไหม แน่นอนว่าอันดับโลกเราเป็นรองเขาทุกอย่างเราเป็นรองเขาหมดแต่ฟอร์มการเล่นตอนนี้ไทยถือว่าไม่กลัวใคร ถ้าเราชนะเขาได้ก็เตรียมอันดับโลกพุ่งมากกว่าเดิมเลยนะครับเผลอๆอาจจะขยับถึง 10 อันดับเลยทีเดียว ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจรอชมพรุ่งนี้นะครับ 23 สิงหาคม เวลา 19:45 น.ก่อนจากกันนะครับก็มีไฮไลท์การตบที่หนักหน่วงของนภาเดชมาฝาก ทั้งบอลสูตรไร้บล็อก 3 เมตรหนักๆและบอลสั้นจุกๆของธนทัศน์ไปชมกันเลยครับ